มันมีไม่กี่คนหรอกครับที่กล้าเล่นปืนนี้อย่าง NG7 เนี่ยเพราะว่าแค่ค่ากระสุนเนี่ยก็อ่วมเลยฮะแต่นั่นแหละครับสำหรับใครที่ไม่กล้าเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูครับและผมบอกได้เลยครับว่าปืนนี้เนี่ยเซตอะไรก็มาเหอะจะรวยแค่ไหนนั้นเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
แค่ค่ากระสุนแต่มองก็รวยแล้วไม่ใช่ผมรวยพี่คนที่ยิงผมได้อะรวยแล้วตานี่ฝนตกด้วยแม่งเอ้ยบันเทิงล่ะ ตานี่ฝนตกด้วยไง ขอสักตัวขอสักตัวขอสักตัวเนี่ย ไอ้ยา ไม่ทัน โอ้ย MK ด้วยเฮียงามไส้แล้วกู เมื่อกี้มันมาตรงนี้มันไปไหนวะ ไหนไม่ได้ MK เนี่ย เฮ้ย มาแล้วหัวแรก นี่ นี่ มันไม่ไหวกับผมพี่ โอ้โห อย่างรวยเลย อุ้ยขอบคุณของขวัญด้วยนะครับ โอ้ LR2 ตื่นเช้ามากินข้าวผัดม้าไปเรียบร้อยเลยนอนไม่หลับอ่ะ ไปไงหมดแล้วเนี่ย กูเสียดายของว่ะแม่งอย่างเยอะเลยทุกคน มาแล้วล่ะ โอ้โห โอ้โหโอ้โห อ้วก อุ้ย อุ้ยเย็ดแม่ โอ้ยนอ ข้างบนมีป่าวะ ข้างบนก็มีข้างล่างก็มา พอตีนี้ไม่เข้านะเหตุปลอมให้เพื่อนดัก มึงนี่นะ โอ้ปืนแรงอยู่ ไป มา อีกตัวอยู่ไหนวะเฮ้ย ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ แม่และตานี้เนี่ยยังไม่ทันพ้นจุดเกิดเลยครับของที่ยิงได้เนี่ยเต็มเลยแต่เชื่อเถอะครับว่ายิงไปขนาดนี้เนี่ยเอาไปไม่หมดหรอกฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคัดแค่ของที่ดีๆไปละกัน ตานี้มาจ้าทำมาโอ้โห ไม่ของมันเยอะจังวะคุณดูเอาไปไม่หมดแล้วเนี่ย เติมมาเต็ม ทิ้งปืนตัวเองเลยแกเออว่ะความคิดดีคุณดูนั่นแหละเพราะว่า เต็มกาลาเบล แป๊บหนึ่งนะทุกคน MK เมื่อกี้เราทิ้งหมวกไปด้วยใบหนึ่งนี่ว่า โอ้รำคาญบอทว่ะทำไมมันตามแต่เราวะวันทั้งวัน กล่องเต็ม พี่มอสครับ200อะไรเหรอ อะไร200คุณดู พี่มอสงบ 2,000 เก็บว่าได้กี่ไม่รู้เลยฮะมันแล้วแต่คนขายดิผม ได้มาราคาไม่เท่ากันสักไอดี ต่อให้จะเป็นเขาเรียกอะไรนะ ต่อให้จะเป็นแบบไอดี ที่มันมีเงินเท่ากันอ่ะก็จะได้ราคามันไม่เท่ากัน มันแล้วแต่คนขายแล้วแต่ศรัทธาคนขายอ่ะ คนขายหล่อมากเขาก็ขายให้ผมถูกๆอ่ะคนขายหน้าตาไม่ค่อยดีเขาจะขายแพงหน่อย T9 โอ้โหดูกระเป๋าดิกระเป๋าใหญ่ด้วย ยังไงก็ไม่หมดตานี้ ยังไงก็ไม่หมดนะ เยอะเกินของ F 2000โอ้ หมวกอะไรวะน่ะ75อุ้ย โอ้ยตายแล้วอย่างงี้ ปาน H4 โอ้ my god กูเอาไปยังไงหมดล่ะเนี่ย เชี่ยละ62 โอ้99 โลกูยังไม่พ้นจุดไอ้นี่เลย <laughs> ทางออกโคตรไกลคุณดู โอ้แล้วคนมีอีกตรงนู้น แม่งเหมือนชิวจัดอะการเดินกลางดงส้นตีนอะตอนเนี้ย อะไรวะเมื่อกี้ พวกนี้มันเล่นแปลกๆว่ะมันรู้ได้ไงว่ากูมาวะ เร็ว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 อย่าปั้งนะอย่าปั้งอย่าปั้งอย่าปั้งขออีกนิดเดียวอย่าปั้งนะ อย่าปั้งอุ้ยนี่ไงยิงกูมาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยกูออกแล้วไอเวน ไม่อยู่แล้ว ระเบิดอย่าลอยมาขอร้อง อ้าว โคตรเหนื่อยเลย ยิงไป9ตัวออก3.6 ล้านโอ้โหปืนนี้อีกแล้วเหรอโอ้โหกูได้บ่อยเหลือเกิน ปืนเปลี่ยนเนี่ย นั่นคนเข้าไปแล้วอ่ะ รึมรึมรึม ระเบิดก็ไม่ได้เอามาเพราะว่าเอามาไม่พอ
จอห์นนี่ครับบอกว่าโหมดอวกาศปืนอีเกิลไม่มีมา
โอ้ไม่ไหวพี่ชายคอนเทนต์20 บาทไม่ไหวจริงๆครับ คอนเทนต์20 บาทไม่ไหวจริงๆพี่ชายค่าเซ็ตต้นทุนมันแพงอะดิฮะ ค่าเซ็ตต้นทุนมันแพง ถ้าเอา H4 มาน่าจะมันตานี้ เฮ้ยของแดง ไม่ใช่วะเฮ้ยของแดงจริงแม่งอะไรวะเนี่ย เชี่ยเอ้ย อันเนี้ยของแพงด้วยนะ180,000อ่ะ ดีป่าวะเฮ้ย เซ็ตดีจัด แม่งขาดด็อกแท็กเดียว800,000แล้วอ่ะ ใจหนึ่งก็อยากจะไปใจหนึ่งก็ แต่ตัวนี้มันเป็นเก็บเสียง หรือกูได้ด็อกแท็กแล้วครบ2อัน โหก่อมันโคตรดีเลยแล้วเราเก็บไม่ได้อีกแล้ว ผมไปทิ้งยาฟ้าหมดเลย โอ้กูขอเวลาอีกแป๊บเดียวก็ไม่ได้แม่ง นั้น โอ้ไม้ไอ้เวนขยันสร้างเหลือเกิน โอ้ ปืนกระจอกจัดกวยเอ้ย ก่อสร้างมันซื้อได้ไหมวะเอ้ยไม่ใช่ไอ้ แล้วยังซื้อได้ เฮ้ยใครฟันบอทวะ มึงประหยัดเกิน เฮ้ย ทำไมฝีมือการปาระเบิดผม แม่งไม่พัฒนาสักทีวะ โอ้ยเซตไนท์นี่ โอ้ I'm be back bro What the fuck โอ้ย มึงจะเอากูง่ายกับกูแน่โอ้บอทนี่หว่าโอ้ จนนู่นจนนี่จนนั่นจนทุกอย่าง โอ้ยกระสุนก็หมด มา ไอ้หนูหนู ว้าว แม่งวิ่งกันเป็นในนี่เลย ไอ้ยา เกือบแล้วกู แม่ง <laughs> สูตรไหนนี่ผิดพลาดทางเทคนิคครับ It's wrong it's wrong bro it's wrong เอ้ย โอ้โหเกม แม่ง นี่แหละเขาเรียกวิญญาณอาฆาต อ่ะอุ้ย
พูดให้หนูไม่ชอบหนูเลยค่ะ เบื่อหนูค่ะทำไว้แสบมากค่ะจัด NKUNG
<laughs> ได้เลยครับ สวย เดี๋ยวนี้โอ้โหวิ่งกันพระเจ้า น้ำลายแทบยืดอ่ะ หาคนกว่าจะเจอสักคนอ่ะ124 ชั่วโมงเลยครับมาราธอน โอ้ อันนั้นชีวิตน่าจะฝากไว้กับสัปเหร่อพี่อะไรอย่างนั้นอ่ะ หาเงินก็ให้มีโอกาสได้ใช้เงินบ้างพี่เอ้ย โอ้โห what the fuck ของ อิโซริดอิโซริดเลยอย่างเงี้ย โอ้ยตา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 ยกูจะได้ออกไหมเนี่ยแม่งของเยอะจัด วันนั้นผมหลับไป3 รอบ อยากไลฟ์นานอยู่ครับ แต่ใจมันไม่ไหวเด้ ตัวมันไม่ไหวแล้ว ต้องเก็บแรงไว้ทำอย่างอื่นมั่งครับกลางคืนอะไรเงี้ยไม่ได้ ทำการบ้านมั่งชีวิตเรา ใช่ไหม เอ้ยอันนี้มันหลีกกากนี่หว่า โอ้เก็บไว้ก่อน โอ้โหน้ำหนักเต็ม ทำไมแกเปลี่ยนมีดไวจัง ขนาดเมียผมยังเปลี่ยนไว <laughs> มันเป็นไอ้นี่แหละครับปกติแหละสับแบบปกติอะ สับแบบปกติเลย แค่สับไวๆครับ มันจะมีปุ่มเติมกระสุนด่วนอ่ะคุณดูลองดูดีๆ เห็นไหมรอดนะสโคปนี้เอาผมไม่ลงอ่ะ
แม่เหนื่อยเลยครับกว่าจะถึงทางออกสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ
เฮ้ยใส่มาแล้ว ขอบคุณพี่เบนซ์แอปเปิลมินท์ด้วยนะครับมาเริ่มกันเลยคุณดู มาครั้งแรก เอ้ยกล่อง เอ้ยชุด เอ้ย skin มันก็หลายอย่างแล้วนี่โอเค skin 5 save สเปรย์เฮ้ยล็อกมงปะเนี่ยล็อกมงปะเนี่ย เอาดิ มาแล้ว มาเลย เอาดีๆมาเลย กี่ทีไม่รู้แป๊บเดียวเองก็ดูมาเลยฮะ หมดไปกี่พันเองเมื่อกี้2,000ได้ปะ
เรามาดูกันดีกว่าครับว่า 12,000 บอลเนี่ยจะได้รับ skin สายตาเทพเจ้ากันหรือเปล่าคนดู และจะเลือกตัวผู้ชายหรือตัวผู้หญิงกันดีล่ะ
FA เอ้ยได้เหรียญทะเลทรายวันนี้ ไปลุย อุ้ยวีเดส ว้ายมาแล้วว่าวีเดส เป็นไง จ้าบซะไม่มีอีกทีไป ชุดเหรอ ได้เหรียญนี่มาอีกแล้ว เฮ้ย ใส่ก้า ใส่ก้า วึม โอ้ยเอามาด้วย เลด สี่โอ้ยไม่ใช่สี่ดิถ้าเราแลกอ่ะ มี7เหรียญละ ขาด3เหรียญ MK มาแล้วคนดู เต็มเคลียร์ผมมีกระบอกที่สวยอยู่แล้วไงอันนี้ไม่จำเป็น ผมมีกระบอกสีส้มอยู่แล้วไง อันนี้เราไม่ต้องใช้ ไปอีกทีนึงตุ้ม หมวกมาแล้ว ตั้งเป็นหลักเลยแล้วกัน ใคร ก็ขยันมาจังวะ10 อันแล้ว ประเด็นคือจะเอาตัวผู้หญิงหรือผู้ชายใจผมมาผู้หญิง เพราะว่าผมใช้ตัวผู้หญิง เอาบาส เพราะว่าผมใช้
ตอนนี้เนี่ยผมได้ตัวละครผู้หญิงที่ผมใช้มาแล้วนะครับแต่อยากได้ตัวผู้ชายด้วยเพราะบอลเนี่ยยังเหลือเพราะฉะนั้นเนี่ยจัดต่อกันเลย
ไม่ กึมอ่ะ หยกทะเลส
ส้มที่แกบอกสวยๆและ MC ได้ไหมกำลังจะเติม55
เฮ้ย เอาหมวกมาแล้ว ตัวหลักผมขี้เกียจใช้เงินแบบละเลงอะดิคนดู มาแลกเปลี่ยน ตอนนี้มีกี่เหรียญอุ้ยมี3แล้วนี่ มี3ละ เค็มปัดเลยเฮียเค็มแบบเค็มจัดๆอะ มาทำพื้ ขาดอีก 3-4 อันเอง ก่อซ่า เฮ้ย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  เฮ้ย ขาดอีก2 อัน แม่ง ขาดอีก2 อันขาดอีกอันเดียว ขาดอีกอันเดียวทีเดียวบึ้งมาว่ะ yes 10 อันพอดีแลกเปลี่ยนแม่งเลยกูเหมาสรุป เฮ้ ไหน อันนี้ซื้ออะไรได้มั่งนี่ ไป ครบเลย นายซื้อ
และใครที่กำลังมองหาเพจเติมเกมคุณภาพสำหรับเกม ArenaBreakout ใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น รับรองความคุ้มค่าถูกกว่าเติมเองแน่นอน ลดสูงสุดถึง 30% กันเลยทีเดียว และยังให้บริการเติมเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย สามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook Apple Mint รับเติมเกม Line @AppleMint หรือคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลย